สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครู Nuttina อีกแล้วนะคะ เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า เมื่อวันจันทร์คุณครูสอนเรื่องอะไรไป เด็กๆจำได้ไหมคะ ค่ะ เก่งมากค่ะลูก ครูสอนเรื่องชื่อเพื่อนบ้านและความสัมพันธ์ของเพื่อนบ้านนั่นเอง แต่วันนี้เด็กๆรู้ไหมคะ คุณครูจะมีเรื่องมาสอนให้เด็กอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องที่สองแล้วนะคะ ก็คือเรื่องการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้สาระสำคัญกันนั้นนะคะ คุณครูก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากอ่านไหมคะ และเด็กๆอยากทำท่าทางประกอบหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ คล้องจองเพื่อนบ้านของหนู คุณครูจะท่องให้เด็กฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ และรอบที่สองให้เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ พร้อมกับทำท่าทางประกอบไปด้วยนะคะลูก เด็กๆพร้อมหรือยังคะลูก เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 บ้านของหนู ผู้คนน่ารัก ทุกคนรู้จักทักทายสวัสดี มีมิตรมากมาย หลากหลายทุกที่ ทุกคนเต็มที่ เป็นพี่น้องกัน รอบที่สองให้เด็กตามคุณครูเลยนะคะ บ้านของหนู ผู้คนน่ารัก ทุกคนรู้จัก ทักทายสวัสดี มีมิตรมากมาย หลากหลายทุกที่ ทุกคนเต็มที่ เป็นพี่น้องกัน เด็กๆเก่งมากค่ะ คะสนุกไหมคะเด็กๆเด็กๆท่องคำคล้องจองได้แล้วนะคะ อย่าลืมไปฝึกฝนด้วยนะคะ เรามาเรียนเนื้อหาสาระสำคัญกันนะคะว่า เพื่อนบ้านของเราเป็นบุคคลที่เด็กๆต้องรู้จักนะคะ การช่วยเหลือเพื่อนบ้านมีสองประเภทด้วยกันนะคะเด็กๆ คือ 1. การช่วยเหลือโดยการแบ่งปันนะคะเด็กๆ เช่น การให้อาหารกับเพื่อนบ้าน การแบ่งของเล่น และสิ่งสำคัญนะคะ เด็กๆรู้จักการให้ การทำบุญ บริจาค เช่น ให้คนที่ลำบากกว่าเรานะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้น มีประโยชน์มากมายและก็จะได้บุญด้วยนะคะเด็กๆ เรามาดูข้อ 2 กันนะคะเด็กๆ คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เช่น การดูแลบ้านที่เขาไม่อยู่บ้านคอยสอดส่องดูแลความปลอดภัย การช่วยเหลือแนะนำคนที่ไม่รู้ทางในการเดินทาง แนะนำเขาไปให้ถูกนะคะ การรดน้ำต้นไม้ให้เพื่อนบ้านเวลาเขาไม่อยู่นะคะ การให้ความช่วยเหลือนะคะลูก การเดินทาง แนะนำข้อมูลต่างๆนะคะ เอ๊ะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องการช่วยเหลือซึ่งกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปบ้านและเป็นเด็กดี ช่วยเหลือคนรอบข้างและชุมชนของเรานะคะ เอ๊ะ เด็กๆก็ทำพอเท่าที่เด็กๆทำได้นะคะ ตามวัยของตัวเองนะคะลูก เพราะเป็นการที่เด็กช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นช่วยเหลือเพื่อนบ้าน เป็นการปลูกฝังให้เด็กมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี โตขึ้นไปเด็กๆจะเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาตินะคะเด็กๆท้ายคลิปในวันนี้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆบอกถึงการช่วยเหลือเพื่อนบ้านได้อย่างไรนะคะ 2. ให้เด็กๆระบายสีใบงานเพื่อนบ้านที่คุณครูแจกไปให้สวยงามนะคะ 3. เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมให้เด็กถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาทางไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรานะคะเด็กๆ คะคุณครูก็สอนเด็กๆจบไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะทำกิจกรรมท้ายคลิปด้วยนะคะลูกสำหรับวันนี้คุณครูสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย